สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ อากาศฝนตกพี่น้อง ทุกคนจ๋า
还你啦，还你这太多了啦，250啦，250真的不行啦，这里300，我再
ค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้จ้า ค่ะ ไข่เค็ม เสื้อผ้าสวย ตัวละ300ราคาตามป้าย อ๋อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำด้วยค่ะ ตัวละ399ผ้าหนาดีมากค่ะ ผ้าเนื้อนุ่มดีๆทุกคน เดี๋ยวจะพาเลาะเบิ่งแป๊บนึงนะคะนะ ไซส์ M นะคะ ไซส์ M นี่คือ ผ่านนะ <laughs> รุ่นนี้ บืนไซส์ XL นะM หมู เสื้อแตกลูกพี่น้อง บ่รู้ราคาเท่าใด ตาดีได้ ตาร้ายเสีย เขาบ่เขียนติดราคา แต่ว่า บางตัวติดราคา บางราวบ่ติดราคา เป็นเสื้อผ้า คนที่มีอายุเนาะค่ะเนาะ อ๋อ ตัวละ100ได้ยินคำว่าอีไฟค่อย อันนี้เป็นกางเกงเนาะ XL ราคาก็ตามไป เสื้อผ้าบ่สีสันจืดๆ แต่ว่าแพงค่ะ ถ้าร้าน เป็นสีสันก็จนแสบตา นี่เนาะค่ะเนาะ ใครชอบ ใส่อะไรก็เลือกได้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพาทุกคนเลาะเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ เสื้อผ้าราคา399 L ค่ะ ก็สวยดีนะคะ แต่ว่าแอด ใครมักปานใด บ่ค่อยชอบสไตล์แบบนี้แต่ก็จะลองใส่เบิ่งอยู่ค่ะ แต่มันก็ต้องใส่เสื้อข้างในพร้อม ใส่เสื้อรัดรูปข้างใน แอดมักจั่งซี้แอดมักจั่งซี้เนาะชอบมักใส่ ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งอีกค่ะ เดี๋ยว จะได้ซื้อ ของไปไหว้พร้อมเนาะค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนเลาะเบิ่งก่อน สักแป๊บ
来看看哦，都可以试穿，穿漂亮再买。
อ๋อ เป็นหม้อกระทะเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นกระเป๋า เป็นสายคาดเข็มขัด คนไม่ค่อยเยอะค่ะ คนบางเบา ไข่หาซื้อยากเด้อค่ะเด้อ โลละ70 บาทจ้ะ เดี๋ยวนี้ไข่โลละ70 บาท จ้ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ มีอาหารทะเลอาหาร แช่แข็งเนาะค่ะ เย็นมากคนจ๋า อุ๊ย ตามมา ปลาทูใหญ่พี่น้อง ปลาหมึก แต่อร่อยนะคะแซ่บ จ้ะ เกี๊ยวสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ อันนี้ก็ เป็นพวกแช่แข็งคือกันเนาะจ้ะเนาะอาหารทะเลแช่อ๊ะ ตายขอโทษจ้ะ รถเกาะโอ้ เกาะรถเกาะอันสายอันนี้ ลูกชิ้น ลูกชิ้นลูกชิ้นปลาหมึกค่ะนะ ชิ้นปลาหมึกมีลูกชิ้นปลาลูกชิ้นเป็ด อันนี้ก็เป็นเผือกเนาะค่ะเนาะ ถุงละ100ค่ะ มีกุนเชียง บ่รู้ว่าราคาเท่าไรบ่เคยซื้อกิน
这不是100块啦，没有啦。
两个900 450ติ โอ้โอ้โอ้บ่แม่นบ่แม่นอันเป็นไอ้พวก ไข่ปลาแหมจ้ะแพงขนาดเดะ อูยี ติเขาเอิ้นประมาณนี้ล่ะค่ะแพง เคยกินมาแล้วค่ะ <chuckles> บ่รู้จักว่ามันแพงเปิดตู้เย็นมากินมาทอดกิน กับอากง เก๋อๆมาเถ้าแก่ใหญ่ลูกชายใหญ่เพิ่นมา เงิน ไข่ปลาเพิ่นไปไสซั้น <chuckles> บ่รู้ว่ามันแพง 2,000 3,000 บาทแหมจ้ะทุกคนจ๋า บ่รู้ไข่ปลาอิหยัง แบบเขาอัด แบนๆแล้วแหม ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ ขนมอิหยังนะ ขนมถ้วยฟูติ ไปไหว้เนาะค่ะเนาะ ของทุกอย่างแอดก็บ่รู้จักเฮ็ดกินก็บ่เป็นพร้อมจ้ะ อืม นอกจากเพิ่นอาม่าเลาสิสั่งซื้อจั่งซั้นจั่งซี้บอกเราเราก็เขียนเอา บอกภาษาจีนเราก็เขียนภาษาไทยนี่ล่ะจ้ะยามเรามาซื้อเราก็เว้าภาษาจีน <chuckles> รู้เองเขียนเองรู้เอง150 บาทมันเป็นพวก ประมาณแบบพวกทอดของทอดน่ะค่ะ บ่ค่อยมักบ่ค่อยกินนะคะของประเภทนี้ พวก ไก่พวกข้าวโพดอิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นมันโถเนาะค่ะเนาะจะเป็นเนยแยมอิหยังประมาณนี้ล่ะ เป็นโอ้ปลาทอดบ่ยังแล้ว ปลาทอดบ่เหลือแล้วค่ะ ทอด ขายดี หยุดไป2-3มื้อ ยังไม่กลับมาเป็นปกติหลังตรุษจีนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ปลาบ่มีค่ะปลาหมดปลาจะอยู่ช่องนี้ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ อากาศเย็นมากเลยค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า Hello 老板娘
我晓得。
<laughs> 你好你好。
嗯，拜拜。
还有还有。
还是要拿什么？还是去逛市场，逛一逛就好了。
嗯。
但是市场今天人没有很多，因为今天休市。
对啊，刚开始啊，刚开始还没啦，还有了。
还有没关系，来看我聊天就好了。
对。
<laughs> 又不是说要来买东西才可以来。
<laughs> 跟你联络，哎。 <laughs>
在泰国的吗？
是是是是，全部的，
很方便哦。
对，你个有看到了，哎，谢谢老板。หมูจ้ะ หมูเวียดนามเทียนเวียดนาม ผักร้านนี้ถูกค่ะ ก็จะมันแบบประมาณนี่ค่ะ 50 บาท นะ ก็ช่อหนึ่ง50 บาท ซื้อไปหลายก็บ่ได้ อ้างตู้เย็น 2 มื้อ 3 มื้อออกมาซื้อเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะในหัวไชเท้า จ้ะ ไม่รู้ว่าขายยังไง หัวละ20 บาทหรือเปล่า เขาขายจั่งใดเนาะ เดี๋ยวเด้อค่ะ ไปเลาะเบิ่ง ไปเลาะพาทุกคนไปเลาะเบิ่งทุกคนก่อน แล้วค่อยเข้าไปหาซื้อน้ำยาล้างจานเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะหลังที่จีน เขาเจ้าจะมาขายถูก คือเอาของเก่ามาขายนะจ๊ะ อุ๊ย อันนี้เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวบอกว่า50 บาท เท่าไหร่คะ老板
那个10块，10块。
一盘
一篮50啦，
一盘呢
一篮50。
อ๋อ 50 บาท อืม โอ้ กินเฮ็ดน้ำพริกหนุ่มกินแซ่บแท้นี่แหม
一朵40啊，3朵100。那边那个一篮50块哈，一篮50。
现在没啦，头家头家你拢无伫的啊，
50 บาท 50 บาทจ้ะ เขาจะขายโลออก ผักชี20 3กำ50อ๋อ <chuckles> อันนี้อิหยังนี่ <chuckles> หัวไชเท้ารุ่นใดนี่ โอเค เดี๋ยวไป ทุกคนคะ เดี๋ยว คลิปนี้แอดขอลงไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดนำแหน่เด้อจ้าเด้อ เข้ามาเบิ่งแล้วก็ก่อนออกไปก็กดไลค์กดติดตามให้นำแหน่จ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ ขอคนละไลค์ก็พอใจก็ดีใจแล้วค่ะ เดี๋ยวแอดขอซื้อของแป๊บนึงเนาะค่ะเนาะ ทุกคนจ๋า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ